เลย
อันนี้เรียกว่าแต่งหน้าแบบดาราป่ะเนี่ย ฮะ
ขับแรงจังพี่ไอ้
นึกยังไงไปทำหน้าทรงอาจารย์แมนนะมึง
แหมอ้ำกูจังว่ากูเหมือนอาจารย์แมน
มา
กูไม่อยากจะพูดนะไอ้เดว
พูดสิ
ไม่วะ
อ่ะเมียมึงไอ้แก้วให้กูลงนะไอ้อะ
เออมันจะได้รวยๆเขาบ้าง
แล้วจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะ
ไม่รู้สิไหมคะหายไปพักแล้วเนี่ยอีดง
เนื้อคู
น่าจะคันกันทั้งคืน
่กันแล้วก็คงไม่แคล้วกันไปได้ ถ้าเคยทำบุญรวมไว้ถึงจะยังไงก็ต้องเจอกัน เขา
มันจะเป็นยังไงบ้างเนี่ย
แจ๋วเลย โอ้โห
ฮะ
ดูสิ
ใครพา
ลูกนกน่ารักมาก
<laughs> ไม่มีตรงนี้
โตเร็ว
อ่ะ
ไม่มีรังนก
ไม่มีเหรอ
อืมเดี๋ยวผู้หญิงคนนี้เป็นใครอ่ะ
ผู้หญิงคนนี้ก็คือ
ใครอ่ะ
ดำดงไงพระเจ้าค่ะ
ฮะ
ดำดง
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
อะไร
หายนี่พรวดพลาดน้องมันตกใจ
ทุกคน
อะไร
ห้องน้ำน้ำไหลแล้ว เย้เราเข้าได้แล้ว เป็นอะไรไม่ต้องตกใจน้องนะไม่ต้องตกใจ เดี๋ยวมาก่อน
อะ
เดี๋ยวมาไปลาดของตัวเองเนี่ย
ไปไหนอะ
โหทำไมตั้งแต่
โอ้โห
ก็มันตั้งแต่ยังน้ำมันหยุดไปอ่ะ
อีดงมึงทิ้งไว้นานขนาดฟองไม่ฟอดแล้วไงเนี่ย
เออป่านนี้บูดแล้วมั้ง
จะพูดให้อยู่เข้าอ่ะ
นี่ คนนี้คือดำดงพระเจ้าค่ะ
จริงเหรอ
จริง
แต่ว่าก็เห็นอยู่ว่าคนละคนวิ่งหายเข้าไปแล้ว วิ่งไปที่ห้องน้ำแล้วนะ
ไม่ใช่
คนเดียวกันจริงเหรอ
คนเดียวกัน
แล้วทำไมถึงสวยขนาดนี้อ่ะ
ก็หม่อมฉันพาเดินขึ้นเขาไป
ฮะ
เดินขึ้นเขาไปเดินขึ้นเขาไป พลาด
พลาดอะไร
แล้วเธอก็กลิ้งคลุกคลิกคลุกคลิกคลุก
พลาด
เนื้อหนังมังสาถลอกปอกเปิกหมดเลย
อย่าบอกนะว่าพลาดตกเขา
พลาดก็หม่อมฉันผลักลงมา
เอ้า
แล้วเธอก็สวยแบบนี้เลย
เขาลูกไหนนะ
นั่นนั่นนั่น
พาฉันไปกิ้งลงมามั่งสิ ถีบหน้ากูเลยก็ได้กูอยากจะกิ้งกลับมาเป็นเหมือนเดิม
ไม่ต้องกิ้งหรอกเดี๋ยวกูถีบให้มา
มันจะไม่กลายนะสิ
ไม่ เป็นเรื่องจริงเหรอ
ตกลงมึงจะไปทางไหนแน่เนี่ยนะ
จริง
ห้ามโกหกนะ
ไม่โกหก
คือดำดง
ดำดง
ถ้าอย่างนั้นเราเปลี่ยนใจและขอคืนสิ
<laughs> ง่ายๆแบบนี้ไม่ได้หรอกพระเจ้าค่ะหม่อมฉันรักเขาไปแล้ว
จะรักได้ยังไงนี่จริงๆแล้วเราต้องแต่งงานกับดำดงนะ
เออไม่เอา
นี่เป็นเจ้าแล้วเนี่ยขอคืน
ไม่ให้คืน
ขอคืน
ไม่ให้คืน
แล้วทำไมถึงไม่คืนล่ะ
ก็รักเขาอะ
รักอะไร ฮะรักอะไร
อย่ามาเท
ฮะ ขอคืน
ไม่ได้
จะให้ไม่ให้เพราะอะไร
ไม่ให้ เพราะว่าหม่อมฉันรักเขา
รัก จะให้หรือไม่ให้
พื้นไม่เท่ากัน
จะให้หรือไม่ให้ไม่ให้ก็ออกไปเลย
ไม่ให้
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห อย่างนี้คบได้ไหมเนี่ยแค่ผู้หญิงคนเดียวไล่กูออกจากคณะเนี่ย
อะไรวะอยู่กันมา20 ปี
ไม่ได้หรอก
ผู้หญิงคนเดียวไล่มึงออก มึงออกกูออกด้วยเดี๋ยวไปตั้งคณะใหม่
ดีเลยเพื่อนเจอกัน เองกับข้าไปตั้งคณะกัน
เป็นหัวหน้าคณะใหม่
และชื่อคณะอะไรดี
สะอาดหาดชะอำ
ดีมาก
ลิเกแต่งตัวแกสะอาด
มี 2 ทีม
นี่
สองทีม
ทีมใหญ่กับทีมย่อย
ทีมย่อย
ราคาต่างกัน
ราคายังไง
ทีมย่อย 48,000
แล้วทีมใหญ่อะ
2,500 พอ
มันจะเป็นทีม
ทีมใหญ่ทีมย่อยออกไปตั้งคณะด้วยกันมึงออกกูออก
ลาออกไว้
หัวหน้า ผมขอมาสมัครใหม่
<laughs> ยังไม่ได้รับงานเลยสมัครใหม่แล้วเหรอ
ไม่ไปแล้วอยู่นู่นไปไม่รอดแน่นอน
อ๋อ
ขออยู่ด้วย
เอางี้ดีกว่า
เปลี่ยนชุดหน่อยได้ไหม
อยู่จะอยู่ใช่ไหมกูได้ออกจริง
แม่อยู่นี่
อยู่ใช่ไหมล่ะอันนี้ก็ไหนๆว่ามาเล่นเพชรบุรีก็พูดเลยว่าเดี๋ยวจะออกไปตั้งคณะแล้ว
อืม ดีแล้วไปเป็นพระเอกดูเผื่อจะรุ่ง
ก็ตั้งใจว่าจะเป็นอย่างนั้นแหละเพราะว่าอายุเริ่มเยอะแล้วคนเราเป็นลิเกก็อยากมีป้ายคณะเป็นของตัวเอง
ใช่
ใช่นี่ทำหน้าเป็นพรเจิดเมืองนารายณ์เลยเนี่ย
ใช่ไหมล่ะ อย่าอันนี้พูดเรื่องจริงนะจริงจังนะ
อ่าป้าย
เอาประกาศออกโซเชียลได้เลยเดี๋ยวผมจะออกไปตั้ง
จะเปิดคณะชื่อป้ายว่า
อาทิตย์ส่องแสง
อืมได้เดี๋ยวฝากเขาราคาเลทราคาเท่าไหร่
ก็ถ้าเกิดว่า
ถ้าอยากมาเล่นเพชรบุรีเนี่ย
เพชรบุรีนี่เอา 3,500
รับ ถ้าอยากมาเล่นชะอำเท่ารับเท่าไหร่นะ
3,500 เหลือ
3,500
ใช่
แล้วเขากลัวไม่มีคนดู
เดี๋ยวเอารถบัสมาช่วย2 คัน
คนดูเหรอ
คอนดู
สองคันรถเลย
2 คันรถเลยแต่ว่าพี่ก็ต้องบอกว่าพี่จะยืม
อ่าได้ได้
เหมือนยืมลิเกที่คณะศรรามไปเล่นบ้าง
อ๋อได้เอาใครไปช่วยบ้างอ่ะ
ก็แบ่งๆเดี๋ยวพอมันมีงานเริ่มเข้ามาเดี๋ยวก็ปั้นเด็กใหม่ขึ้นมาได้ไงแต่เอาไม่กี่คนหรอก
อ่า ใครบ้างให้ใครไปช่วยบ้าง
ก็เอาแบงค์ปอยบิ๊กเฮน เต๋าเอฟแค่
อืม
เอ้ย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 
นี้พอแล้ว ที่เหลือไม่เอา
มึงก็ยกคณะเข้าไปเลยดิอ่ะ ยกคณะไปเลยนะของขนาดเนี้ย
ก็กูจะเอาคณะกูไง
โอ้ย3,500หารยังไง
สามพัน กูถามจริงคณะมึงเหลืออะไร
เหลือกูจะปั้นพระเอกลูกคนใหม่ด้วย
ใครอ่ะ
ใครอ่ะ
แต่ป๊อกไง
พระเอกลูกเหรอ
เออ
หน้าเป็นลกเลยพระเอกลูก หยอกหยอกหยอกปอยถามจริงอ่ะก่อนพี่จะไปอ่ะ ถ้าเกิดวันนี้พี่กับสอนรามมาขอเบอร์ปอย ปอยจะเลือกให้ใครระหว่างพี่กับสอนรามพ่อ ปอยไม่ต้องพูดแล้วถ้าเกิดวันนี้สอนรามกับพี่มาขอปอยแต่งงานปอยจะเลือกแต่งกับใครพ่อ ปอยไม่ต้องพูดจำไว้นะน้องปอยนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปน้องปอยจะไม่มีวันที่จะได้ความรักจากพี่
เดี๋ยว